สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูดวงช่วงครึ่งปีหลังค่ะ ในปีพ.ศ. 2564 นี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างไรกันบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่พระอินทร์ค่ะ บ่งบอกถึงความสำเร็จที่เป็นความสำเร็จเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงและสง่างามค่ะ อาจจะต้องเหนื่อยในเรื่องของการบริหารจัดการ หรือว่าเหนื่อยในเรื่องของการแก้ปัญหาให้กับผู้คนนะคะ เหนื่อยในเรื่องของการติดต่อประสานงาน แต่เป็นความสำเร็จที่มาพร้อมกับความสุขแล้วก็ความมั่นคงค่ะ ชีวิตมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้น ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบข้างนะคะ แล้วก็ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยค่ะ ยังเป็นที่ปรึกษาให้ความช่วยเหลือ เป็นลักษณะของ การใช้ความรู้เพื่อแนะนำคนนะคะ อย่างเช่น โค้ชครูบาอาจารย์ในสถานศึกษา ผู้ให้คำแนะนำต่างๆนะคะ คนที่คอยช่วยเหลือในเรื่องของการให้ความรู้อะค่ะ อาจจะเป็นลักษณะนี้เป็นหลักๆค่ะ ส่วนถ้าใครทำงานประจำนะคะ หมายถึงมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ มีโอกาสจะขึ้นมาสู่จุดที่สูงขึ้น แต่ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างชัดเจนค่ะ ไพ่พระแม่ปารวตีนะคะ ชุดนี้ยังหมายถึงการได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ได้ในเรื่องของความรักความเมตตา ด้วยความที่คุณเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยน อ่อนน้อมถ่อมตน ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักใคร่เมตตา อยากให้ความรัก อยากให้ความช่วยเหลือ อยากที่จะแบบส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จอะค่ะ ไพ่เทพพระจันทร์นะคะ ชุดนี้ ไพ่เทพพระจันทร์เนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของความดูดีอะค่ะ บุคลิกดีมีเสน่ห์ค่ะ คือเทพจันทร์เนี่ยม้าสีขาวนะคะ เทพจันทร์ก็ใส่ชุดสีขาว สะอาดสะอ้านดูดี แล้วก็มีบุคลิกที่แบบน่ารักอ่อนโยนนะคะ อยู่ใกล้ใครใครก็รักอะค่ะ เป็นลักษณะของคนที่จิตใจดีค่ะ ไม่คิดร้ายกับใคร แล้วก็พูดจาดีอ่อนหวานนุ่มนวลค่ะ ในเรื่องของอาชีพการงานก็จะโดดเด่น ในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิง นักร้องนักแสดง งานด้านคำพูด พิธีกร งานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามทุกรูปแบบนะคะ การค้าการขายงานออนไลน์ได้หมดเลยค่ะ แต่จะเน้นในเรื่องของการ present ความเป็นตัวตนของคุณออกมาค่ะ หรือถ้าเป็นงานออนไลน์จะเรียกว่าออกหน้ากล้องก็ได้ โค้ชยูทูบเบอร์ผู้ให้คำแนะนำผู้ให้คำปรึกษาหลากหลายอาชีพค่ะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วยการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะใช้จินตนาการมีพรสวรรค์ได้ทำในสิ่งที่คุณรักแล้วก็มีความสุขแล้วก็มีความรู้และมีประสบการณ์เฉพาะด้านในเรื่องที่ทำนั้นๆนะคะเป็นที่มาให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ในเรื่องการเงินก็มีโอกาสที่จะมั่นคงมากขึ้นค่ะมีการเงินที่ดีขึ้นถ้าคุณสามารถบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีนะคะเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำค่ะแต่ชุดนี้ก็เป็นคนใจอ่อนขี้สงสารนะคะเห็นใครเดือดร้อนก็อดที่จะช่วยเหลือเขาไม่ได้ ถ้าคุณช่วยเหลือเขาแล้วนะคะคุณไม่เดือดร้อนคุณช่วยเหลือไปเลยค่ะแต่ถ้าคุณช่วยเหลือเขาแล้วมันมากระทบกับความมั่นคงของคุณก็ช่วยในเรื่องของการให้คำปรึกษาดีกว่าค่ะไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินหรือว่าเซ็นค้ำประกันให้ใครค่ะเพราะว่าชุดนี้เป็นคนใจอ่อนใจดีถ้ารู้ว่าเขาเดือดร้อนเนี่ยเขาไม่มีคืนเนี่ย นอกจากจะยกให้เขาแล้วอาจจะช่วยเหลือเพิ่มด้วยค่ะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะคือให้ใครหรือช่วยเหลือใครไม่ได้คาดหวังสิ่งตอบแทนค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดค่อนข้างที่จะมาตรฐานสูงมากถึงมากที่สุดค่ะคู่ครองคนรักที่เหมาะสมสำหรับคุณเนี่ยจะต้องเพอร์เฟกในทุกๆด้านประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานมีบุคลิกรูปร่างหน้าตาที่ดูดีมีฐานะทรัพย์สินเงินทองที่มั่นคงมีรูปแบบการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกันมีความรู้ความสามารถที่จะมาสนับสนุนส่งเสริมกันได้คุณคาดหวังความรักที่แบบอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลนะคะ มีความซื่อสัตย์จริงใจแล้วก็เน้นในเรื่องของการสร้างครอบครัวร่วมกันค่ะเพราะฉะนั้นในชุดนี้นะคะการที่คุณเป็นคนตั้งมาตรฐานสูงแบบนี้นะคะมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความรักของคุณเนี่ยค่ะบางครั้งอาจจะสะดุดติดขัดด้วยความที่ว่า เขาเรียกว่าถ้าไม่ถูกใจอะค่ะไม่เจอคนที่ชอบไม่เจอคนที่ใช่ก็เลือกที่จะไม่รักซะดีกว่าหรือบางครั้งสับสนลังเลกังวลใจพอจะได้เจอคนที่ถูกใจก็ไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกอย่างแท้จริงไม่กล้าแสดง ความรู้สึกที่ชัดเจนออกไปค่ะทำให้พลาดความรักดีๆไปค่ะ แต่จะบอกว่าการที่คุณเป็นคนเลือกแล้วก็มีมาตรฐานสูงในเรื่องของความรักเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและชัดเจนที่สุดนะคะแล้วมันเป็นเกราะมันเป็นเกราะมันเป็นกำแพงป้องกันที่จะทำให้คุณเซฟตัวเองเพราะเชื่อว่าหลายคนในชุดนี้ค่ะเรื่องความรักเนี่ยอาจจะเคยผิดหวังเสียใจมาแล้วอย่างน้อย2ครั้งในอดีตนะคะทำให้คุณเป็นคนตัดสินใจยากและลังเลในเรื่องของความรักแต่ จะบอกว่าช่วงปลายปีนี้ค่ะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่ดีพร้อมนะคะคือแบบสมบูรณ์แบบอะค่ะอย่างที่คุณต้องการนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักถ้าต้องการให้ประสบความสำเร็จไวนะคะถ้า มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือหรือเป็นที่ปรึกษาที่ดีอะค่ะอาจจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยราบรื่นและก็ชัดเจนมากขึ้นมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่แล้วก็เป็นความรักที่มาพร้อมกับความสุขสมหวังอีกครั้งหนึ่งค่ะเทพจารย์ในเรื่องของความรัก ด้วยความที่คุณเป็นคนดูดีมีเสน่ห์มีบุคลิกที่น่ารักอ่อนโยนทำให้คุณมีความสับสนเพราะว่ามีคนเข้ามาให้เลือกเยอะค่ะแล้วด้วยความที่คุณเป็นคนขี้สงสารเป็นคนใจอ่อนบางครั้งความรักอาจจะมาจากความหวั่นไหว มาจากความสงสารขาดความเชื่อมั่นขาดความชัดเจนตรงนี้เป็นข้อควรระวังนะคะเป็นจุดอ่อนแต่ว่าจุดแข็งและพลังด้านบวกของคุณนะคะคือความมีเสน่ห์ความที่เป็นคนจิตใจดีงามปรารถนาดีกับคนรอบข้างพูดจาดีมีมนุษยสัมพันธ์ดีบุคลิกภาพดี มากกว่านั้นคือความชัดเจนในตัวตนของคุณนะคะมาตรฐานที่คุณตัดสินใจในการที่จะเลือกรักใครสักคนหนึ่งอะค่ะคือสิ่งที่ถูกต้องชัดเจนที่สุดที่จะนำพาคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณค่ะเพราะฉะนั้นเป็นผู้เลือกย่อมดีกว่าเป็นผู้ถูกเลือกเสมอค่ะ ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แน่นอนค่ะชุดนี้บ่งบอกถึงพลังของความเป็นแม่ที่รักและห่วงใยลูกนะคะ หรือสามีที่มีความเป็นผู้นำรักและห่วงใยภรรยาห่วงใยลูกห่วงใยครอบครัว ยังหมายถึงลูกที่ห่วงใยบุพการีรักพ่อแม่ รักคนรอบข้างรักครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้น จะบอกว่าสำหรับคนมีครอบครัวแล้วค่อนข้างที่จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะเป็นครอบครัวที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยนะคะเป็นครอบครัวใหญ่เป็นครอบครัวที่ดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดีค่ะทำให้ เขาเรียกว่ามีความรักที่มั่นคงค่ะที่สำคัญนะคะ ไพ่พระแม่ปารวตีอุ้มพระพิฆเนศเนี่ยค่ะยังหมายถึงเด็กมีบุญมาเกิดมีอภิชาตบุตรมีลูกที่ดีมีลูกที่น่ารักนำความสุขมาสู่ครอบครัวค่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ข้อควรระวังก็คือสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับช่องท้องอะค่ะทานอาหารไม่ตรงเวลากระเพาะลำไส้อักเสบ หรือว่า อากาศเปลี่ยนนะคะ ไข้หวัด ภูมิแพ้ สุขภาพที่เกี่ยวข้องกับช่องท้องโดยตรงอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าเป็นคุณแม่หลังคลอดก็คือแผลในช่องท้อง ตรงนี้ก็เป็นดวงภาพรวมนะคะถ้าเราจัดสมดุลได้เนี่ยเรื่องสุขภาพเนี่ยไม่ได้มีอะไรน่ากังวลมากมายเลยค่ะ คือทานอาหารที่ดีมีประโยชน์พักผ่อนอย่างเพียงพอ ออกกำลังกายบ้างตามความเหมาะสม เรื่องสุขภาพไม่ได้มีโรคร้ายรุนแรงอะไรที่น่ากังวลใจมากมายค่ะ ก็จะขอสรุปว่าชาวราศีกุมภ์ช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ มีความสำเร็จที่มองเห็นได้ชัดค่ะ จากประสบการณ์ที่สะสมมาเป็นเวลายาวนานจากความรู้ความสามารถนะคะ บวกกับความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็พลังความรักที่คุณมีต่อครอบครัว เป็นแรงผลักดันให้คุณมุ่งมั่นทำในสิ่งที่คุณต้องการจนประสบความสำเร็จค่ะ ทำให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้น มีการเงินที่ดีขึ้น เมื่อการงานดีการเงินดีแน่นอนค่ะ ความรักสิ่งดีๆ ความโชคดีย่อมตามมาค่ะ ก็วันนี้คงต้องขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหน ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัว ติดต่อทักมาที่ ID Line ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะ ก่อนจากกันก็ขอกำลังใจนิดนึงนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปที่ดีๆเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกา พรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ